เคยฟังเรื่องราวกันว่า พ่อสง่ามีสมเด็จ2รุ่น คุณทำเป็นเล่นไหมนะ หลวงพ่อสง่าวัดหนองม่วงเนี่ย พิธีปลุกเสกสำคัญสำคัญท่านเป็นคนดับเทียนชัยนะ หุ่นพยนต์ของท่านนี่ ราคาแพงที่สุด นะฮะเหรียญรุ่นแรกของท่านนี่ M16 ยิงไม่เข้าเหรียญ30 M16 ยิงไม่เข้า พูดกันมานาน ผมเนี่ยตื่นเต้นที่วันนี้ ผมได้มี2องค์ในมือสองแบบ
เนื้อเหมือนพ่อภูมิช่องแคปี15
คือแบบนี้ กับแบบนี้ ถ้าเหมือนพระพรหมช่องแคคือแบบนี้ แจ๋วมากใครบอกเหมือนพระพรหมช่องแคเยี่ยมสุดยอด แต่แบบเนี้ย จะไม่เหลือเป็นพ่อสง่าอยู่แล้ว เนี่ยแบบที่อยู่ในมือผมเนี่ย จะไม่เหลือ รู้ป่ะเพราะอะไรฮะ เขาเอาไปลบ หมึก เอาไปลบหมึก ลบหมึกแล้วขายเป็นอะไร
09
ถูกต้อง
เป็นเนื้อ09โอ้โหพิมพ์ใหญ่เลย
คือเอาไปลบหมึก แล้ว
โอ้โห
นะ ขายเป็นบางขุนพรหม09นี่ไง ถูกครับนี่นะแบงค์โพธารามมาแล้ว ผมจึงบอกว่าพระ สมเด็จหลวงพ่อสง่ารุ่นแรกทำไมมีแบบ หลายหลายพัน กับมีแบบหลักร้อยถึงพัน ต่างกันตรงนี้ นี่
อืม
ดังนั้นสมเด็จ พ่องาเนี่ยเชื่อเถอะแบงค์ เป็นปี09ถ้าเป็นรุ่นที่เอามาปั๊มตาวัด
อืม
จะเหมือนกับสมเด็จ ที่พ่อจุนแบ่งไปไว้ที่วัดเขาสะพายแล้ง
เหมือนเนื้อเดิม
แล้วบรรจุไว้ในพระประธานใช่ไหม
ใช่พี่
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป HK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย
ก็วัดราชบพิตรนี่แหละ นะเป็นนะ วัดที่มีการปลูกเสก โดยนิมนต์พระเกจิอาจารย์โดยนะ เจ้าพระยาพันเอกศรีสุระสงครามเปื้องดีลกโยธิน นี่เป็นผู้ที่คัดพระที่มีพลังจิตสูงๆมาปลุกเสก
กิ่งมองมงคลบ่อพิษเป้าพี่โอคุณ
อ๋อมงคลบพิตร นะครับบ้าน ไม่ใช่วัดราชบพิตรมงคลบพิตรอยุธยา มงคลบพิตร
โต
โอ้ขอบคุณมากๆ
โอ้โห สวัสดีครับพี่ทัศนมังกรศักดิ์สิทธิ์
พี่ไลท์นี่แหละครับผู้ที่นำน้ำมันพระพินออกมาให้ผม
มงคลบ่อพิษหลังวะ
นะใช่ขอกราบขออภัยด้วยนี่ โอ้มีอะไรอีก มา มีความสุขนะ นี่ใช่ครับมงคลอยุธยา
เห็นลูกอมแวบแวบอยุธยาพี่โอคุณ
อ้าว หนึ่งถาดผ่านไปโอ้เดี๋ยวก่อนนะ ได้ละไม่เป็นไร
อยุธยา รอชมการประมูลข้าวตอกแตกหลวงพ่อเอี่ยมวัดหนังครับวันนี้ โอ้โห
ต้องบอกว่าของวัดหนังวันนี้ที่ได้มาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อันเนี้ย ต้องกราบเรียนเลยว่า อย่าแกะมาก อันเนี้ยอย่าแกะมาก นี่
ปะพามณฑลหลวงปู่สุข
นะเจ้าของเนี่ย รู้ว่าทำไมเขาเลี่ยมอันนี้เขาเลี่ยม นะ ไม่กี่สิบปีนะ เขาบอกว่ากลัวว่าพระเนี่ย เวลาตัดตลับอ่ะหรือเอาไปเลี่ยมทองอ่ะพระจะหัก นี่ครับ
แกะเลยครับพิมพ์รัศมีประภามณฑล
แล้วองค์เนี้ยเป็นเนื้อชิน นี่ นะฮะ เจ้าของเนี่ย กลัวว่าถ้าไปเลี่ยมทองหรือเอาไปใส่ตลับ พระจะหัก ก็เลยเนี่ยสั่งให้ทำกรอบเงินทับไว้แบบนี้ นี่ทำกรอบเงินทับไว้แบบนี้
ไม่ต้องแกะ แบบนี้เดิมดูง่ายครับ
เนื้ออร่อยเพราะเป็นเนื้อชินครับ
เนื้อยังกะกับปากกรุ โอ้โห อันนี้ดูแต่ชินเงินดูง่าย เขาตอกแตก200,000ได้ไหมครับพี่วีนิธิ <coughs> สวัสดีครับพี่ชาย
โหเขาตอกแตกองค์นี้สวยสิครับ
ชินเงินพี่ไพบูลย์ภาสนุ
ใช่ อ่ะ
โอ้
ก็เป็นเรื่องราวของ พระเครื่องวันนี้ที่อยู่ตรงนี้คิดว่า
หน้าผาวันนี้ออกจากหน้าจอไม่ได้อีกแล้ว
คิดว่าไลฟ์สดพระเครื่องค่ำคืนนี้ บรรยากาศจะเป็นยังไง
แบ่งหลักร้อยให้ FC ก่อนนะครับพี่ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับพี่ชาย
อ้าวใครที่อยากได้พระหลักร้อย โอ้
ครับผม
สมเด็จพ่อสง่าเหลือไหม
เหลือไม่เยอะครับเหลือแต่ไม่เยอะ
ไปเอามาให้หน่อย
เนี่ย
ไม่ใช่ไปเอามาให้หน่อย นี่ ก็ถ้าจะให้ของขวัญเพื่อนๆ อันนี้หลวงพ่อคูณ
เดี๋ยวนะวะ
ปี17ตาลึก
อืม
นี่ อันนี้แพงที่สุด เลี้ยงให้หน่อยเดี๋ยวไม่รู้ เอามาสักสะเลี้ยงใส่ถาดให้หน่อย ปี17ท็อปสุดนิยมสุด คือเนื้อนวะ
สวยๆหลายหมื่นถึงแสนเลยครับเนื้อนวะ
สวยสวย300,000
ผู้ดูอย่างผมยังตื่นเต้นเลยครับพี่วิบูลย์
สวยสวย300,000ขึ้นครับ
300,000ครับพี่รุ่นนี้ โอ้โห
ไม่มีทองคำไม่มีเงิน
พี่นวะกระทองแดงครับพี่
สูงสุดคือนวะกับทองแดง
โอ้โห ปู่สุขนิยมมากในหมู่ตำรวจและระดับผู้บังคับการสวยๆหลายแสนครับพี่วัฒนา
ถามว่าทำไมจึงแพงเพราะว่าไม่มีเนื้อเงินในรุ่นปี17ไม่มีเนื้อทองคำ ท็อปสุดก็คือเนื้อนวะ นะฮะ เหรียญที่อยู่ในมือผมคือเนื้อนวะ ให้เป็นสภาพเนี้ยศักดิ์ศรีก็
โอ้โหนวะ
ให้ทองแดง100 เหรียญก็ไม่เท่านวะเหรียญเดียว
จัดมา
ขอคอมเมนต์ช่วยกันคอมเมนต์ครับ คนที่อยากจะรู้พี่โอคุณครับเนี่ยหรือว่าพี่ๆทุกท่านนะ น้องโอ๊ตวัฒนาพี่โยนาคือว่าเขาอยากรู้ แท้เก๊พระสร้างมากี่ปีอยู่ที่จังหวัดอะไรราคาค่านิยมประมาณไหนเนี่ยคือข้อมูลที่ช่วยอนุรักษ์วงการพระเครื่องได้
ปี17เล่นกันเป็นแสนนะครับสวยๆ
นี่เห็นไหมถ้าบอกว่าหลักหมื่นเนี่ยแสดงว่าต้องบอกว่าไม่การจะให้ได้เห็นพระ ปี17เนื้อนวะใครเคยเห็นครั้งแรกในไลฟ์ผมบ้างบอกที ใครเคยเห็นครั้งแรกในไลฟ์ ผมบ้างบอกที นี่เรื่องราวของพระเครื่องวันนี้ที่ผมจะแบ่งปัน แล้วอ่ะหยิบสมเด็จมาให้ผมดี สมเด็จพ่อสง่าไป
ในกล่องในกล่อง
ครับพระแบบนี้เศรษฐีเขามีใบสั่ง นักเล่น ที่หาของให้เศรษฐีเขาก็หวังว่าจะได้เจอพระแบบนี้ พระแบบนี้มีคนรอซื้อแต่ของไม่มี นะครับคือของเนี่ย ใช้ได้จริงเป็นของวิเศษหมดจากวงการไปนานแล้ว
ผมเพิ่งเห็นครับ เพิ่งเคยเห็นครับอาจารย์ ขอคุณพาบ้านกันหน่อยเองเจ้าครับครั้งแรกครับ
เห็นไหมเนื้อนวะเนี่ย นับองค์ได้
องค์นี้บอกนิยมเนื้อนวะด้วย ปี17ในบ่อยเคยังคน ยังกล้ากระโดดไปงมเพื่อเอามาครอบครองบูชาติดตัวตลอดเลยครับ ผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกครับสวยๆพี่พิพิกพงศ์
ขอบคุณมากๆนะกับคอมเมนต์ที่คอมเมนต์กันเข้ามา ก็ อันนี้คือพระวันนี้ที่เราจะได้ ดูกัน
ครั้งแรกครับพี่ไพศาล
อันนี้คือพระวันนี้ที่เรา นะจะได้ดูกัน แล้วก็พระที่ผมจะ แนะนำ นะครับ ต่อไปนี้ก็คือว่า มีคนพูดถึง นะ พระสมเด็จหลวงพ่อสง่าวัดหนองม่วง นี่ กันบ่อย วันนี้ถือว่า เป็นไลฟ์สดพระเครื่องดีๆอีกหนึ่งวัน นะครับ สมเด็จหลวงพ่อสง่าจะมี2รุ่น เนี่ยตามที่เราเคยได้ฟังได้รับรู้ นะครับขอ เขาเรียกว่า
ชุดเนื้อเหลือง09ไหมครับ
วันนี้เป็นวันที่
แบ่งครับสมเด็จพ่อสง่า
เรารอคอย ครับเวลาผมหยิบอะไรมาพี่อย่าเพิ่งแบ่งได้ไหมใจเย็นก่อน คุยกันก่อน คุยกันก่อน นะครับเวลาผมหยิบมาคุยขอให้คุยกับผมก่อน นะ อยากจะได้อะไร เยี่ยมขอบคุณที่สนใจแต่ขอให้รู้ในสิ่งที่คุณจะ ได้เช่าบูชาไปก่อน สมเด็จหลวงพ่อสง่าจะมีแบบหลัก พันและหลายพัน แล้วผมเชื่อนะ คนดูไลฟ์ผมอยู่ตอนเนี้ย ไม่รู้ด้วยว่าสมเด็จหลวงพ่อสง่าเนี่ย ที่หลังปั๊มตายางเนี่ย รุ่นหนึ่งรุ่นสองอะต่างกันยังไง เอาจริง เคยฟังเรื่องราวกันว่า พ่อสง่ามีสมเด็จ สองรุ่น คุณทำเป็นเล่นไหมนะ หลวงพ่อสง่าวัดหนองม่วงเนี่ย พิธีปลุกเสกสำคัญสำคัญท่านเป็นคนดับเทียนชัยนะ หุ่นพยนต์ของท่านนี่ ราคาแพงที่สุด นะฮะเหรียญรุ่นแรกของท่านนี่ M16 ยิงไม่เข้าเหรียญ30 M16 ยิงไม่เข้า พูดกันมานาน ผมเนี่ยตื่นเต้นที่วันนี้ ผมได้มีสององค์ในมือสองแบบ
เนื้อเหมือนพ่อผมช่องแคปี15
คือแบบนี้ กับแบบนี้ ถ้าเหมือนพระพรหมช่องแคคือแบบนี้ แจ๋วมากใครบอกเหมือนพระพรหมช่องแคเยี่ยมสุดยอด แต่แบบเนี้ย จะไม่เหลือเป็นพ่อสง่าอยู่แล้ว เนี่ยแบบที่อยู่ในมือผมเนี่ย จะไม่เหลือ รู้ป่ะเพราะอะไรฮะ เขาเอาไปลบ หมึก เอาไปลบหมึก ลบหมึกแล้วขายเป็นอะไร
09
ถูกต้อง
เป็นเนื้อ09โอ้โหพิมพ์ใหญ่ด้วย
คือเอาไปลบหมึก แล้ว
โอ้โห
นะ ขายเป็นบางขุนพรหม09
อื
นี่ไง ถูกครับนี่นะแบงค์โพธารามมาแล้ว ผมจึงบอกว่าพระ สมเด็จหลวงพ่อสง่ารุ่นแรกทำไมมีแบบ หลายหลายพัน กับมีแบบหลักร้อยถึงพัน ต่างกันตรงนี้ นี่
อืม
ดังนั้นสมเด็จ พ่องาเนี่ยเชื่อเถอะแบงค์ เป็นปี09ถ้าเป็นรุ่นที่เอามาปั๊มตาวัด
อืม
จะเหมือนกับสมเด็จ ที่พ่อจุนแบ่งไปไว้ที่วัดเขาสะพายแล้ง
เหมือนเนื้อเดียว
แล้วบรรจุไว้ในพระประธานใช่ไหม
ใช่พี่ ก็แบ่ง โอ้โห เนื้อเดียวกับบางคุณผม09เลยอาจารย์ แค่ฝนหลังออกก็ขายได้หลักหมื่นแล้วครับแบบนี้ ผมว่าแล้วตรงพิมพ์กับบางคุณผม09เลย โอ้โห สมเด็จพระสง่ามี2รุ่นมีรุ่น1กับรุ่น2ครับพิธีละทองคง
นี่ นะครับ ผมจึงบอกว่าอันเนี้ย ได้เห็นสองรุ่นพร้อมกันสุดไหม นะครับและจริงๆอันเนี้ยก็ต้องเป็น09ด้วย
อืมใช่พี่
นะฮะคือท่านต้องไปเสกเราได้มา
แล้วไม่เจ็บ
พอจุ่นก็ได้
ก็แบ่งเพราะจุนก็ได้มาไงเพราะจุนก็ไปปั๊มหลังตายางเป็นวัดเขาสะพายแดง
ใช่ ใช่ก็ปั๊ม
พอสง่าก็ปั๊มเป็นของท่าน
ขายเป็นบางคุณผมพินาเนตบานโป่ง
แล้วเชื่อไหมก็ไม่ได้เจอทั้ง ยุค09นี่ และยุคหนึ่งกว่านี่นะก็ไม่ได้เห็นทั้งสองยุคเหมือนกัน
อืม
คือคนที่เขาเป็นลูกศิษย์อ่ะเขาก็เก็บจนหมด
อืม
เห็นไหม วันนี้มีโอกาส ได้วางเทียบกันเนี่ย
แยกง่ายทันทีเลยครับแบบนี
คือ้พูดอ่ะไม่เข้าใจแต่ถ้ามีวางเทียบอ่ะ เข้าใจง่ายทันที
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป SK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย